สวัสดีครับท่านผู้ชมผมส่งทั่วไทยนะครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมร้านอาหารป้าบุญคาเฟ่นะครับอยู่ที่ บางละมุงนะครับไม่ไกลจากพัทยานะครับตรงนี้นะครับเป็นที่นิยมชมชอบของนักท่องเที่ยวหรือว่านักชวนชิมนักดื่มนะครับตรงนี้นะครับบรรยากาศดีมากนะครับ ที่นั่งก็จะมีเป็น แบบนี้เลยนะครับติดกับน้ำแล้วก็มีปลาคาร์ฟนะครับที่ไฮไลท์ที่สุดก็คือปลาคาร์ฟนะครับสวยงามนะครับท่านผู้ชมตรงนี้นะครับมุมนี้นะครับ ส่วนโซนด้านนอกนี้ก็จะเป็นสนามหญ้านะครับก็จะมีอ่า ตรงนี้นะครับมีไก่มีกระต่ายมี นกยุงนะครับบรรยากาศดีมากนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูไปเรื่อยๆนะครับที่นั่งของอ่าร้านต่างๆที่ เรามานั่งทานกันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับติดกับน้ำเลยนะครับให้อาหารปลาก็ได้นะครับตรงนี้นะครับนะครับ ครับ ถ้าท่านใดมาก็จะจองไว้นะครับคิวยาวมากนะครับเป็นสิบคิวสิบกว่าคิวนะครับถ้าวันเสาร์อาทิตย์นี้จะเยอะมากนะครับคิวครับ ก็ต้องจองคิวนะครับ ถ้าไม่จองก็จะได้ที่นั่งแบบแบบ ที่เป็นห้องรวมนะครับประมาณนั้นนะครับถ้าจะนั่งแบบนี้ก็คงจะจองคิวนะครับนะครับ ครับส่วนจุดตรงนี้ก็จะเป็น โซนปลาคาร์ฟนะครับที่ให้อาหารนะครับบน บรรยากาศร่มรื่นนะครับมีต้นไม้เยอะมากนะครับเนี่ยต้นไม้แล้วก็มีที่นั่งทานอาหารกันแบบนี้เลยนะครับบรรยากาศดีนะครับท่านผู้ชม นี่ครับอยู่ด้านหน้าก็จะเป็นน้ำตกนะครับนี่ครับ บริเวณด้านหน้าเป็นน้ำตกนะครับ บรรยากาศฟินมากนะครับท่านผู้ชม นี่ครับอีกมุมหนึ่งครับท่านผู้ชม มุมนี้ถือว่าได้บรรยากาศอีก บรรยากาศหนึ่งนะครับอยู่ติดกับสระ ปลาคาร์ฟนะครับนี่ครับ ปลาคาร์ฟลอยเต็มไปหมดเลยนะครับท่านผู้ชม ร้านนี้ก็ตกแต่งได้โอเคเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม บรรยากาศดีมากครับ เดี๋ยวผมจะ ไปถ่ายตรงนี้หน่อยนะครับแต่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็ จะเป็นมุมที่สวยงามอีกมุมหนึ่งนะครับเพราะว่าด้านหน้าจะเป็นน้ำน้ำตกนะครับตรงนี้ แล้วก็มีที่นั่งตรงนี้นะครับที่นั่งตรงนี้ก็จะจองเป็นคิวนะครับ นี่ครับ ครับปลาคาร์ฟ เดินได้นะครับตรงนี้นะครับเดินไป ครับเดินไปดูน้ำตกนะครับตรงนี้นะครับ ครับปลาคาร์ฟ สวยงามนะครับท่านผู้ชม โอเคครับเดี๋ยวเดินไปดูหลายๆมุมนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู แบบคร่าวๆนะครับอาจจะไม่ละเอียดมากนะครับท่านผู้ชมอันนี้ตรงนี้ป้าบุญคาเฟ่นะครับได้รับความนิยมมากนะครับ มาทีไรก็เต็มทุกทีนะครับ จุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดบริการจองคิวนะครับ ตรงนี้ครับ มีจองคิวตรงนี้นะครับท่านใดมาก็ยังไม่มีที่นั่งก็จองคิวก่อนนะครับ ตรงนี้ครับ
ค่ะชั้นโต๊ะยี่สิบแปดกับคุณคะ
พอจองคิวตรงนี้ก็เขาจะให้ ตัว ปุ่มกด เรียกนะครับว่าคิวได้แล้วมันจะเสียงดังกระดิ่งนะครับ จะเรียกกระดิ่งหรืออะไรก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมก็ประมาณนั้นนะครับ เสียงดังเราก็มารับคิวได้นะครับ เดี๋ยวพาเดินไปชม ด้านล่างนะครับท่านผู้ชม ว่าจะเป็นยังไงบ้างโอ้มีนักท่องเที่ยวหรือว่านัก รับประทานอาหารมาเยอะมากนะครับ นี่ครับ ครับท่านผู้ชม โอ้โหผู้คนเต็มทุกทุกโต๊ะเลยนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าร้านนี้เขาเน้นบรรยากาศนะครับ บรรยากาศดี
นั่นน่ะ
ส่วนด้านข้างๆตรงนี้นะครับ ก็จะมี
มีคนเลี้ยงกระต่ายด้วยใช่ไหม
นี่ครับ มีกระต่ายมี นกยุงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมเดินถ่ายให้ท่านผู้ชมไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม ชมบรรยากาศ นี่ครับท่านผู้ชม บริเวณที่นั่งก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม กับน้ำ ส่วนด้านบนนี้ก็ไม่ต้องจองคิวนะครับจะมีตลอดเลยนะครับตรงนี้ครับ เพราะว่าได้มุมด้านบนนะครับมันก็ไม่พิเศษเท่าไหร่แต่ก็โอเคนะครับถ้าไม่คิดอะไรนะครับถ้า อยากได้ก็ต้องตรงนี้เลยนะครับอยากได้ที่ดีๆก็ประมาณนี้เลยนะครับนะครับ ถ่ายบรรยากาศให้ท่านผู้ชมดูนะครับนะครับ นี่โซนด้านบนก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ที่ด้านบนตรงนี้ว่างนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้ว่างเพราะว่า ไม่ต้องจองคิวนะครับ ส่วนมากคนเขาก็อยากจะได้แบบมุมแบบนั่ง ชิวๆนั่งแบบเป็นส่วนตัวอย่างนี้นะครับนะครับเดี๋ยวผมจะซูมเข้าผู้ชมดูนะครับเนี่ย นั่งแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้อาหารปลานะครับปลาคาร์ฟเยอะมากนะครับท่านผู้ชม ครับ ที่นั่งรอบ ผมว่าเขาจัดได้ดีทีเดียวนะครับท่านผู้ชม จัดได้สวยงามลงตัวนะครับ ตรงนี้ก็มุมดีนะครับท่านผู้ชมจะได้บรรยากาศที่มองอ่า เป็นสนามหญ้าตรงนี้นะครับแล้วก็มี ไก่มีกระต่ายมี อ่าสัตว์เล็กเล็กๆอ่าไก่อย่างประมาณนี้นะครับน่ารักดีนะครับท่านผู้ชม นะครับ บรรยากาศดีนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับท่านผู้ชมผมส่งทั่วไทยต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับไว้โอกาสหน้าผมจะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ ชมใหม่นะครับฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ส่งทั่วไทยด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ